ก้อยดิบ
อืม โทษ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  ก้อยดิบก้อยดิบ สุดเผ็ดเกินห้อน น้ำตาแตกกันแล้ว
มีคนดูไหมพี่
ไม่ไม่ได้ไลฟ์สด ไอ้นนท์ภาคอีสานดิ
มากินข้าวเหมือนกันนี่ครับ
พี่อีทโปงลาง
นี่เขาเอิ้นก้อยเด็กแท้ที่เที่ยงคืนแล้ว
ไปเด็ก
มีอะไรบ้างอันนี้มีอะไรบ้างในก้อยเนี่ย
ก้อยเด็กของแท้ นี่ก็จะมีสามสิบกีบมีเนื้อ มีตับแหน่จากน้อย ผักกับก็สิมีหลายนะครับ ใบบัวบก
ก่อยภูเก็ต
ก้อยภูเก็ต มีผักกาดด้วยมั้ง
นี่คนจังหวัดไหนวะมาอยู่ภูเก็ต
โอ้โหคนอีสานครับคนอีสาน สามอย่าง กับออมครับ โอ้หอมผักชีลาวถึงอยู่เนี่ย